ดันมาลูก เอามาเร็ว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  เร็ว ได้ไหม กล่องนี้ได้ไหมมาเร็วดันมาดันมา หาด เอาแม่ป๊าป๊าเร็วให้ป๊าป๊าเร็วเอายังไงเร็ว เร็วเร็วอันนี้ของป๊าป๊ามา เอาให้ป๊าป๊าเร็วเอามาเร็ว ฮึบฮึบยังไงดียังไงดี เอา เอาให้ป๊าป๊าเร็วป๊าป๊ารออยู่ เอามาเร็วมา มาเร็ว มา มา อึบอึบอึบเร็วอึบ เร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว ลูก เร็วเร็ว ฮาร์ด เอาไงเอาไง ต้องไปช่วยใช่ไหม เอาดันเข้าบ้านไม่ใช่ดันออกนอกบ้าน มาไหม อึ๊บ ไป ไปดิเร็ว เร็วเอาให้ป๊าป๊าดิไปไปป๊าป๊าไปให้ป๊าป๊า เอาดันไปเร็วดันไป เอาหัวดันไปสิลูกอย่ากัด เร็ว สำเร็จไหมเนี่ยสำเร็จไหม โอ้ย พังหมดแล้วอึ๊บ อ่ะ ไป ไปเร็วไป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 เร็ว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 ฮึบฮึบเร็วดันเร็ว เร็วเร็ว เอาไปป๊าป๊าเร็วไปเรียกป๊าป๊าก็ได้ไปบอกป๊าป๊าไปบอกป๊าป๊ามาเอาของหน่อยบอกป๊าป๊านะ เรียก เรียกดังๆ
โอเคเรียกแล้วดังๆเลย
เรียกดังๆเรียกดังๆบอกป๊าป๊าเอาของ เรียก โอเค เก่งมาก มาเอาของมาป๊าป๊า